ขอบคุณคนที่ทิ้งคุณไป เพราะว่าคุณกำลังจะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าโอ้นะ <laughs> คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะขอบคุณเขาซะคนที่ทิ้งคุณไปเพราะว่าคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าคนนี้รักจริงหวังแต่งคนนี้จะเป็นรักแบบยาวนานคนนี้ต้องบอกเลยเป็นความรักที่รักกันไปยาวๆรักกันไปนานๆรักกันไปแบบรักนิรันดร์ นะและดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยจริงจังจริงใจนะเป็นคนขยันทำมาหากินเป็นคนที่มีเงินมีทองนะเป็นคนดีอ่ะนึกออกปะนะเป็นคนที่ฟ้าส่งมาให้อ่ะเป็นคนที่ฟ้ารู้สึกว่าคนนี้คู่ควรมากกว่านึกออกปะ นะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลยขอบคุณคนที่ทิ้งคุณไปซะนะจงขอบคุณคนที่ทิ้งคุณไปซะเพราะว่าคุณจะได้เจอคนที่ดีกว่าเร็วๆนี้แล้วนะคะ นะ เป็นคนที่ต้องบอกเลยเป็นคนดีเลยแหละนะเป็นคนจริงจังเป็นคนจริงใจเป็นคนรักจริงหวังแต่งนะคะแล้วคนนี้ได้แต่งงานกันรักกันยาวๆรักกันนานๆเป็นคนขยันทำมาหากินนะ เป็นคนที่ดูแลเราได้นึกออกปะหรือว่าส่งเสริมดวงชะตากันนะคะแล้วต้องบอกเลยความสัมพันธ์คืบหน้านะคะอยู่ด้วยกันมีแต่ส่งเสริมกันนึกออกว่า เพราะฉะนั้นแล้วขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะกับการที่ใครบางคนทิ้งคุณไปเพราะนั่นหมายความว่านี่คือสัญญาณใหม่ๆที่กำลังจะบอกคุณว่าคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่า นะและเป็นความรักที่ดีความรักที่ยาวนานความรักที่มีโอกาสแต่งงานนะมีครอบครัวด้วยกันเลยด้วยนะจ๊ะ นะเพราะนั้นฉลองจ้ะฉลองจ้ะนะคะ หากใครทิ้งเราไปหรอฉลองสิลูกเพราะว่าความรักใหม่ๆนะความรักที่ดีความรักใหม่เป็นความรักที่ดีกำลังจะเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของหนูนะจ๊ะ นะใครทั้งในนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ